นี่ไง นี่ สบายดี สบายดีหมดทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสมาหาปลาอยู่ในนาเนาะ มื้อนี้จะมาหาปลาเด้อพี่น้องเด้อ ก็เอาเบ็ดตัวนี้มา ประมาณ 25 30 เนี่ย จะมาหาปลาแถวนี้เนาะ แถวนาข้าวนี้ งามงาม ไปลุ้นนำกันเนาะ ติดตามเบิ่งไปเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาแต่คนเดียวเนาะ จะใส่เหยื่อไส้เดือนเนาะ ตัวนี้ ใส่กับเบ็ดเนาะ เดี๋ยว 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 ติดแล้ว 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 นี่ไง เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ ตัวหนึ่งแล้ว ตัวหนึ่งแล้ว ยังใส่บ่ได้หมดเนาะ ยังใส่ได้สี่ตัวแล้วก็ได้ตัวหนึ่งแล้ว โอเค โอเค นี่ไง ตัวที่สองแล้ว โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้อง มันอยู่ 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 ตัวนี้จะเป็นตัวที่สองแล้ว ยังเบ็ดก่อน โอ้อันนี้ หมดแล้ว เดี๋ยวไปลุ้นตัวทางนี้ก่อนเนาะ โอ้ตัวนี้ใส่เม็ดแข็ง โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว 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 นี่โอ้ปลาคอตัวใหญ่ โอ้ หลุดแล้ว ตัวใหญ่วะ เสียดายสุดเนาะพี่น้อง ป้า ไป ลุ้นนำกันลุ้นนำกัน โอ้โหโอ้โหตัวหนึ่งแล้ว โอเค ตัวหนึ่งแล้วเนาะ ไว้นี่ก่อน เดี๋ยว โอ้อันนี้ยังไม่ได้หมด วางลงไป ตัวที่สาม ไม่โดนไม่โดน ไป ตัวที่สี่ อ๋อยังอยู่ ตัวที่ห้า อ๋อยังอยู่ โดนแล้วโดนแล้วโดนโอ้หลุดหลุด เอ้ยหลุดแล้ว นี่ เบิ่งตัวสุดท้าย โอ้โดนแล้วโดนแล้วตัวน้อย นี่สองตัว โอเคสองตัวแล้ว ตัวนี้จะเป็นตัวที่สี่เลยเด้อ ปลาคอนั่นนะ นี่ สองตัวแล้ว นี่ไง อันนี้จะเป็นตัวที่สี่แล้ว ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะได้ตัวใหญ่แต่ว่ามันหลุดเนาะ ก็ยังได้แต่สองตัวน้อยๆนี่ โอ้นี่กินไปหลุด อันนี้จะเป็น โอ้กินไปลึก ดึงแล้ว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 ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้โหตัวที่ห้า นี่ไง ตัวใหญ่ใหญ่ ใหญ่เนาะตัวนี้เนาะตัวที่ห้าแล้วตัวนี้นะ สุดยอด ตัวนี้จะเป็นตัวที่ห้า ถึกได้น้อยเดียว เกือบจะหลุดแล้ว ปลาขาวอันนี้ชื่อว่าปลาอย่างไรเนาะ บ่ฮู้ชื่อ เอาใส่ก่อน อุ้ยอุ้ย ตัวนี้จะเป็นตัวที่ห้าแล้ว นี่ ก็เวลาผ่านไป30นาทีแล้วเราสิไป ย่างเบ็ดเนาะ ไปลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเอ้ย นี่เราสิใช้เบ็ดแถวนี้ แล้วก็หน้าเข้าอยู่แถวนี้เนาะ เข้าหน้าตัวนี้นะ เบิ่งบรรยากาศเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งตัวแรกอันแรกอันแรกอันที่หนึ่ง โอ้โหขาบเลยอันนี้ขาบเลยเนาะพี่น้องเอ้ยอันนี้นะ สงสัยจะเป็นปูเนาะมาตับนะนี่ ไปตัวที่สอง ลุ้นกันลุ้นกัน ใส่ตัวนี้แหละน้ำตัวนี้บ่ค่อยมีปลาเนาะ อันนี้ก็ หมดถึก เบิ่งตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็ ใส่เดือมหมดแล้วไปตัวใหม่ ตัวนี้ก็หมด คือกันเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บเนาะ ตัวนี้ก็หมดคือกัน เดี๋ยวนี้ใกล้จะมืดแล้ว ปลาก็เลยบ่ค่อยมา บ่ค่อยมีเนาะ เดี๋ยว เอาลุ้นตัวนี้นิดนึงก่อน นี่ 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 หลุดแล้ว โอ้ สุดยอด ปลา หลุดแล้ว อ๋อ ตัวนี้ยังอยู่ ตัวนี้เบ็ดแข็งแล้ว สายแข็งแล้ว บ่ถึก บ่ถึก บ่ได้ บ่ได้ นี่ โอ้ ตัวนี้ถึกแล้ว ถึกแล้ว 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 โอเค นี่ นี่ ได้ตัวหนึ่งอีกแล้ว เดี๋ยวเบิ่งดูตัวนี้ก่อนเนาะ ตัวสุดท้าย ท้ายสุด ตัวนี้จะถึกแล้ว ถึกแล้ว นี่ไง นี่ <laughs> ปลาน้อยสิเนาะ นี่ สองตัวแล้ว โอเค เดี๋ยวใส่ถุงกันเนาะ พี่น้องเนาะ ได้แต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัวเนาะ ได้เจ็ดตัวเนาะ ก็ใกล้จะมืดแล้ว สิเมือบ้านแล้ว ก็อาจจะพอกินแล้ว เดี๋ยวสิไปเฮ็ดเมนูแซ่บๆกินเนาะ มาหมดมือก็ได้แต่เจ็ดตัวนี้แหละ แต่ว่าได้แต่ตัวน้อยเนาะ อาจจะพอกินแล้ว มื้อหน้าค่อยมาเอาใหม่เนาะ นี่ ได้แต่ตัวน้อยๆ ซั่นสิ ก็เลยบ่ได้เอามีหยังมาใส่เนาะ ก็เลยใส่ในใบไม้นี่แหละ สิเอาเมือบ้านเนาะ เอาไปฝากครอบครัวกินนำกันเนาะ ไป คลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้เนาะ เฮาสิเมือบ้านแน่เนาะ เอา คลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ช่วยติดตามแล้วช่อง PC เนาะ เป็นกำลังใจช่อง PC ทำคลิปต่อๆ ไปเนาะ เอา ขอบใจหลายๆ เด้อ